เอาครับผม รุ่นสุดท้ายแล้วครับผม ค่ำมืดครับพุ่นนะข้างหลัง โอ้ ชิงช้าสวรรค์ครับ บรรยากาศได้เลยครับผม จูงควายอยู่หน้าชิงช้าสวรรค์ครับผม เอาครับ
ครับ รุ่นสุดท้าย ให้เข้ารอบแรกทุกตัวนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เข้ารอบแรกทุกตัวครับ ห้าตัวที่อยู่ฝั่งนี้ ถ้าถามว่าเขามีความสวย เขายังเด็กอยู่ แต่ว่ามาวันนี้เนี่ย สู้ที่เราคัดเข้าไปสู่ห้าตัวที่จะเข้ารับรางวัลเนี่ย เขาจะสู้ไม่ได้นะ อย่างสองตัวเนี้ย น่าจะเพิ่งหย่านมมา อดนมมาก็จะสู้นิดหนึ่งเนาะ เพราะตัวนี้ ลักษณะของตัวท้ายตัวนั้นเขายังไม่เท่าชุดโน้นนะครับ ถ้าตัวนี้ตัวถัดมาเนี่ย ชุดนี้เพิ่งหย่านมมาทั้งนั้นแหละ ลักษณะควายหลังหย่านมมันก็จะเป็นอย่างนี้ อยู่ที่ว่าใครจะดูแลได้ดีกว่ากัน ถ้าดูแลได้ดี ก็จะไปจากกลุ่มนี้ไปสู่กลุ่มนู้น เห็นไหม <laughs> ไม่ว่ากัน สวย สวยงาม เพราะมีอนาคตทุกตัว ตัวนี้ เพราะว่าควายยังสูงได้ทุกตัว แต่สังเกตควายสูงได้ไม่ได้ ก็คือดูจากท้าย ท้ายจะสูง ท้ายสูงกว่าส่วนหน้านะครับ ที่จะไปได้นะ มาดูอีกกลุ่มหนึ่งที่คัดไว้ สองตัว ฝั่งทางซ้ายมือผมนะ ฝั่งซ้ายคือฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือผมเนี่ย สองตัวเนี่ย ถามว่าสวยไหม สวยนะครับ ระหว่างเบอร์ 1 กับเบอร์ 4 เนี่ย สวย แต่ว่าเขา ถ้าเทียบอายุแล้วเขาจะอายุมากกว่าในกลุ่มอีกสามตัวที่เราจัดแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ เขาจะอายุมากกว่า ความสูงเขายังสูงได้นะครับ แต่เขามาวันนี้ ถ้าถามเรื่องความสด กลุ่มที่อยู่ทางผมหันหน้าไปทางทิศอะไรไม่รู้ตรงนี้ ทางซ้ายมือผมฝั่งนี้ ความสดก็สดกว่าเยอะ แต่สังเกตจากหนึ่งเรื่องของโคนเขานะ โคนเขาจะใหญ่ แต่คนต้องบอกเนาะว่าทำอะไรมา เป็นเข้าใจกันนะ ถามว่าความสวยความงามสวย ควายชุดนี้มีอนาคตที่จะเดินต่อได้ คณะกรรมการมองวันนี้ก็เลยตัดสินให้ ระหว่างที่เบอร์ 4กับเบอร์ 1เนี่ย ความยาวของลำตัวเขาจะสู้เบอร์ 1ไม่ได้นะครับเบอร์ 4แล้วด้านท้าย เขาถ้าได้สมบูรณ์กว่านี้นิดหนึ่งณวันนี้ เขาก็พอฟัดพอเหวี่ยงกัน นะครับเราเลยตัดสินให้เบอร์ 4ได้ที่ 5ครับ เบอร์ 1ได้ที่ 2มาดูควาย3ตัวนี้
เบอร์หนึ่งได้
ควาย
ที่เท่าไหร่นะครับ
เบอร์ 1
ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ที่ 4ครับ
<laughs> ที่สองเมื่อกี้เนี่ย
ขออภัยครับขออภัยเพราะตัดสิน2ตัว ที่ 4กับที่ 2ที่ 5ครับที่ 4ที่
สี่
5หมายเลข 4ที่ 4หมายเลข 1พูดผิดบ้างก็ขออภัยก็แก้ไขได้นะเพราะว่า มันเช้านะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
มาดูควาย3ตัวนี้ ควาย3ตัวนี้มีอนาคตทั้ง3ตัว นะครับ เพราะสังเกตจากทางส่วนท้ายอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับว่าส่วนท้ายเขายัง เขาสูง นะครับส่วนท้ายเขายกสูงอยู่ ส่วนหน้าจะต่ำ การวัดควายเขาจะวัดส่วนหน้า นะครับตรงทาง ระหว่างขาหน้าขึ้นไป มาหาไหล่ ถ้าเขาวัดวัวเขาจะวัดส่วนหลังครับวัดวัววัดส่วนหลังวัดควายวัดส่วนหน้า3ตัวนี้ สวยๆ อนาคตไปได้สวยแต่มาวันนี้ความกลมกลืนความ smooth นะ นำเลี้ยงได้ดีนะครับ ถ้าเลี้ยงได้ดีที่สุดของ3ตัวนี้จะอยู่ที่เบอร์ 7คณะกรรมการเลยได้ที่ 1ครับ 2ตัวนี้สูสีกันชักเข้าชักออก นะระหว่างที่ 2 และที่ 3เมื่อพิจารณาแล้วนะ ทั้งโคนหาง ไปได้สวยความ มากระแทกกันให้ดูดี เดี๋ยวพูดตรงนี้ โคนหางความยาวของหางพอกัน ลูกอัณฑะ ยังไม่แสดงออกนะครับแต่ว่าอยู่ในถุงหุ้ม อันเหมาะสมนะครับแต่ว่าวันนี้หมายเลข 9เขามาได้เต็มความโค้ง smooth สวยงามเขามาได้ดีกว่า ควายหมายเลข 2คณะกรรมการเลยตัดสินให้ควายหมายเลข 9ได้ที่ 2ควายหมายเลข 2ได้ที่ 3ครับ
ครับผม หมายเลข4นะครับคุณเงินนะครับได้อันดับที่5นะครับผมหมายเลข1บิ๊กเอ็มนะครับได้อันดับที่4นะครับหมายเลข2ช้างมงคลได้อันดับที่3นะครับ หมายเลข9ไม้เอกได้อันดับที่2และแชมป์ของเราวันนี้คือเจ้าดาวเด่นนะครับหมายเลข7จากเป็นต่อฟาร์มครับผม